Ladies and gentlemen, may I direct your attention to something quite extraordinary, quite incredible, quite unlike anything you may have experienced in your life.
Feel like a lazy, yeah. Feel like a crazy. Feel like a lazy, yeah. Uh, feel like a crazy. I like weed like a life. You know that's my type. ตอนนี้ six a m ผมแต่งไรม์อยู่กับ wife. If you talk about money บอกเลยตอนนี้ไม่มี แต่ที่ถามได้แล้วตอบ many girls like me นานๆทีมา old school ให้พวกพี่ได้ฟังไรม์ก็เขียนออกมาตั้งเยอะแยะแต่ยังไม่ได้ตังก็ shout loudly shawty บอกว่าคอผมมาใกล้พังแต่เห็นพวกรถเรือเสื้อรองเท้าอันนี้อยากได้จัง My life ผมก็วน loop แต่ก็ยังดีที่ตอน sleep ยังมีคนจูบ Yeah Some time ผมก็ feel good Apple Music หมดก็ยังไป drip ต่อใน YouTube ไรม์มันสวยมันลื่นบางทีบาง time มันมี feel มา จะ mad กันแบบไหน Brazil หรือว่า Cuba Bitch อยากได้พี่ I'm sorry you ไปต่อคิวมาใบหญ้าเขารอจองบอกน้องระวังโดนคิวนะ จะยังไงผมก็ได้หมด เรื่องเกมเรื่องเงินเรื่องไหน ผมก็ได้หมดจะ rap rock pop trap jazz ผมก็ได้หมดให้โตจะดูดตัวไหนอะพี่ผมมาได้หมด เงินเข้าเช็ค เติมเหล้าเช็ค คนเฝ้าเช็ค เมาแล้วนั่งเศร้าเช็ค แบงค์เท่าเช็ค แก๊งเราเช็ค อัดมาจนเมาแต่ได้นอนเช้าเช็ค ค่าที่นอนเช็ค ค่าตีกลองเช็ค ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรกูก็เช็ค กสิกรเช็ค ไม่ต้องทอนเช็ค กลับบ้านไปแฟนเมาคืนนี้ไม่ได้นอนเช็ค ก่อนนอนผมก็เพ้อเพ้ออีกไม่กี่นาทีเดี๋ยว my baby ก็มา twerk twerk My last man ได้นักสไตล์นี้บอกเลยว่าเซิร์ฟแต่ถ้าเงินเข้าบัญชีแบบนี้ดีบอกเลยว่า love love จะนอนแล้วมาบ่นไม่มากหรอกเรื่องเรียนอะผมไม่ทราบหรอกแต่ถ้าเรื่องงานเรื่องเกมเรื่องเงินเรื่องเพลงอะผมไม่พลาดหรอกแนวนี้เข้าง่ายแต่ยากออกพี่ smoke เหมือนพี่มีห้าปอนด์ไม่ชอบได้มี twenty k เฮ้ยแบบนี้น่าก็ This rhyme เตรียมมาเป็น big pack อัดเสียงลงไว้ใน diss track That's right คุณกำลังเหนื่อยถ้าคิดจะพักให้คิดถึงคิดแค่บางเพลงอะผมก็ ad lib บางเพลงอะผมก็ big mass right now ยังไม่มีคน get แต่ถ้าเอาจริงๆก็ยังมีคน diss แหละ Yeah yeah อ่าอ่า yeah อ่าอ่า.